ขยายช่วงเวลาแห่งความสุขและปลุกแรงบันดาลใจกันอย่างต่อเนื่อง
เรื่องราวของ การพิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิลนั้นมีประเด็นที่ซับซ้อนและก็เกี่ยวโยงกับความยิ่งใหญ่ของอิสลามในหลายๆมิติด้วยกันขอขอบคุณทางทีมงาน INPRAYGROUND ที่ได้ทำสารคดีนี้ได้อย่างดีและก็เป็นการจุดประกายที่ทำให้สังคมมุสลิมในเมืองไทยเนี่ยมีความตื่นตัวตื่นตัวในการเรียนรู้การช่วยเหลือของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
Fatih Sultan Mehmet Han başta olmak üzere.
รู้สึกตื่นเต้นนะที่ได้ฟังแล้วก็ได้เห็นเป็นแผนที่ในเมืองตุรกีนะครับ
การได้ดูในครั้งนี้ก็ทำให้ได้รู้ถึงความจริงที่ว่าสถานที่นี้ค่ะเกิดจากการพิชิตของคนมุสลิมนะ
จะได้ไปตุรกีแบบว่ามีความรู้สึกที่ตื่นเต้นแล้วก็ซึมซับกับประวัติศาสตร์กันนะครับ
น้องได้พาไปดูโซ่แล้วผมก็ได้เดินไปที่กำแพงตามที่น้องไปถ่ายเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ซึมซับถึงขนาดนี้
แล้วก็พอได้เห็นจากสารคดีขนลุกหลายรอบมาก
คือแบบเก่งมากเขาเรียกว่าหาได้ไม่เยอะเนาะเป็นมุสลิมแล้วก็ทำสื่อออกมาได้ดีใช้เครื่องมือที่แบบทันสมัยได้ขนาดนี้ค่ะ
ยุคนี้ครับมันต้องดาวะแบบนี้ครับยิ่งโลกมันเปลี่ยนเท่าไหร่คนทำงานสื่อมันก็ต้องวิ่งตามไม่ทันนะครับ
อาจจะเป็นมุมกล้องแสงสีเสียงโดยรวมก็คือสิบสิบเลยค่ะวันนี้แบบถ้าเป็นสื่อการเรียนการสอนเนี่ยก็คือเข้าใจเห็นภาพหลายอย่างมากขึ้นเลยค่ะ
ชอบในการตัดต่อครับจากมุมกล้องแล้วก็แสงอะไรประมาณนี้ครับ
ผมดู teaser หรือว่าตัวอย่างเนี่ยครับมันทำให้ความรู้สึกเราอยากรู้ว่ามันมีอะไรและยิ่งการพาไปเห็นสถานที่ต่างๆ
เมื่อสุลต่านได้พิชิตเสร็จแล้วเขาไม่ได้ให้มุสลิมอยู่แค่อย่างเดียวแต่ว่ายังเปิดโอกาสให้ชาวคริสต์อะไรอยู่ด้วยอันนี้ก็คือเป็นความใจกว้างของคนมุสลิมเลยที่มีทุกยุคทุกสมัยท่านนบีก็มีความใจกว้างแบบนี้เหมือนกัน
สนุกมากครับทำให้ รู้ประวัติศาสตร์ของอิสลามครับให้เต็มสิบเลยครับ
ที่ผมกล่าวว่าการพิชิตคอนสแตนติโนเปิลมีความยิ่งใหญ่เนี่ยก็เพราะว่า
ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ สองทุ่มเป็นต้นไป พบกับ อีเวนต์เปิดจักรวรรดิออตโตมัน การฉายภาพยนตร์สารคดี Al-Fatih and the Heart of Conquerors การบรรยายเจาะลึกประวัติศาสตร์ออตโตมันโดยดรอนัส อมาตยกุล และมีการเปิดพื้นที่เสวนาค้นหาหัวใจผู้พิชิต และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย อินชาอัลลอฮ์บัตรทั่วไปราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท บัตร วี ไอ พี ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เลือกรับของสมนาคุณได้ดังนี้ หนังสือ Insight ภาพยนตร์สารคดี Al-Fatih and the Heart of Conquerors พร้อมสมุดบันทึกปกหนัง ถ้วยชาเซรามิกสกรีน Al-Fatih แบบ Limited Edition เสื้อยืด Uniqlo สกรีนลาย Al-Fatih and the Heart of Conquerors ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ บัตรทั่วไปพิมพ์ เอ เอฟ บัตร วี ไอ พี พิมพ์ วี ไอ พี ได้เลยค่ะ